Hi.
Five.
Okay. Hi.
One.
Hi. Oh, what's your name again? ชื่ออะไรนะ Teacher ลืมแล้ว What's your name?
Two.
ภูมิน and
Nine.
Okay. How are you today? วันนี้ happy ไหมครับ Are you happy?
Yes.
Yes. <laughs> Okay. Uh, so so let's start the class together. อ่ะเดี๋ยวก่อน Before starting the class, what's my name? Teacher ชื่ออะไรจำได้ไหมนะจำได้ไหม What's my name? Tick tock tick tock ชื่ออะไรนะ Teacher Teacher นัทอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อน Teacher นัท Who's this teacher นัท
Teacher นะ
โอเคอันไหนไหนพูดตามด้วย Teacher นะ
Teacher นะ
ครับผมโอเคอ่ะเรารู้จักชื่อกันแล้วนะคะ มา before start the class มาดูนี้ก่อนดีกว่า So ภูมินนาคิน look at this. What is this? อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรอ่ะเนี่ย A B C ใช่ไหม แต่ว่าเป็นอะไรเอ่ย มันครบไหมครับ มันมีอะไรหายไปอ่ะ เห็นไหมมันมีอะไรหายไปเห็นไหมอ่าใช่ เดี๋ยวเราจะมาเติม A ถึง Z แบบที่ไม่ดูกระดานตรงนั้นนะ โอเคไหมมา we gonna fill the letter A to Z อันนี้ตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่ อ่า อันนี้พิมพ์เล็กเอออันนี้พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน อ่ะเติมคนละใบก่อน
เอา
โอเค อ่ะ ไหนใครไม่มีดินสอยกมือขึ้น โอเคค่ะ มา say อะไรก่อน โอเค very good อ่ะ so fill in the missing letters. What are missing? ลองแบบไม่ดูข้างบน ลองแบบไม่ดูข้างบนเนี่ย ดูซิอะไรหายไปบ้าง A B C What's missing? ตัวอะไรหายไปนะ ตัวอะไรหายไปนะ
A B C D.
D ตัว D เขียนยังไงจำได้ไหม?